สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Mercedes-Benz 190e W201 ทะเบียน 2 ฐฐาน 4992 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี 1994 นะครับ สีสันยังสวยนะครับ ตัวถังเดิมบางทั้งคันนะครับ เส้นสายคมกริบเลยครับคันนี้ รถคันนี้ถือว่าเดิมมากๆเลยนะครับทะเบียน 2 ฐฐานก็ยังเป็นทะเบียนหมวดแรกอยู่นะครับ เจ้าของมือแรกเป็นคุณหมอนะครับ มือที่2เป็นสถาปนิกนะครับ มือที่3กำลังรออยู่นะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับ สีสันยังสวย เส้นสายรถดูดีเลยครับ เอกสารชุดโอนครบภาษีไม่ขาดต่อนะครับ พาชมดูด้านในนะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมเบาะหนังเดิมนะครับ พรมพื้นเดิม รถสวยเลยครับ ผ้าหลังคาก็เดิมนะครับ ลำโพง JBL นะครับ2ดอกนะครับ ชุดพยาบาลเดิมนะครับ ถ่ายรูปแยกให้ดูแล้วนะครับ ลองดูจากรูปภาพนิ่งประกอบได้นะครับ ตรงนี้เปิดลงได้นะครับ ปกติครับ ไปลองชมดูเครื่องกันนะครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ติดแล้วนะครับ แอร์หนาวมากนะครับคันนี้เดี๋ยวพาไปดูเครื่องครับ ต้องเปิดจากด้านซ้ายนะครับ ภาษี 6 พฤษภาคม 2567 นะครับ เปิดตรงนี้นะฮะ ห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เดิมเบนซ์นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่อง 4 สูบประหยัดน้ำมันนะครับ เพจ เลเวลต่างๆพวกนี้ยังอยู่นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองขับขี่กันดูนะครับ เกียร์เป็นออโต้นะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ เมื่อเราเหยียบเบรกมันจะล็อกเองนะครับ ลองขับขี่กันดูครับ พวงมาลัย power นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้ง4บานนะครับ ช่วงล่างนิ่มมากเลยนะครับ ขับทำความเร็วได้ดีนะครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่มเปลี่ยน smooth ดีนะครับ เอาไปใช้คุ้มค่าครับ เอาไปสะสมก็ได้ครับรุ่นนี้ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับคันนี้ตอนนี้นาฬิกา 11 โมงนี่เวลาตรงนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Mercedes-Benz คันนี้ สวัสดีครับ